ทานพืชผักอะไรที่จะช่วยคุมความดันและคุมน้ำตาลได้ผักวันนี้นะนี่เอามาทั้งหมด 11 ตัวนะคะ มันจะมีฤทธิ์ที่ว่าจะช่วยคุมเบาหวานแล้วก็คุมน้ำตาลได้ค่ะ ตัวที่ 1 ตำลึงเนี่ยค่ะมีสารพฤกษาเคมีที่จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เฮ้ยตำลึงวิตามิน A เยอะบำรุงสายตาถูกไหมนะวันนี้เราต้องทราบเพิ่มเติมนะคะว่ามันมีสารพฤกษาเคมีที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย เอามาต้มจืดก็ได้ค่ะ เอามายำทานก็ได้นะ หรือว่าจะผัดเร็วๆเนาะผัดในกระทะใส่น้ำมันรำข้าวนะแนะนำนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ดีได้เหมือนกันมาดูผักตัวที่2หลายคนบอกว่าไม่ชอบกินแต่กินแล้วดีนะทุกคน นั่นคือขึ้นช่าย ใครชอบขึ้นช่ายนะคะ พิมพ์ชอบมาด้วยนะคะ ขึ้นช่ายค่ะ ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยควบคุมความดันโลหิตสูงได้ดี นี่ชอบทานมากเลยขึ้นช่าย แต่หลายๆคนจะไม่ทานค่ะ เพราะว่ามันเหม็นเนาะ กลิ่นมันขึ้นจมูก พี่บุญมีบอกโรคไตกินไม่ได้ นี่แหละมันเป็นความตีกันนะคะ เมื่อความดันใช้ผักแบบนี้ได้ แต่โรคไตใช้ไม่ได้ แต่เป็นโรคไตปุ๊บแล้วเป็นความดันด้วยนะคะ ก็เลยเรื่องของอาหารเนี่ย บางครั้งการที่จะใช้อาหารสดๆให้เป็นยาจะยากหน่อย จึงต้องใช้สารอาหารสกัดเข้ามาแทนค่ะพี่บุญมี แม่ออนบอกว่าชอบมากที่สุดย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับท่านไหนที่ทานยาความดันควบคู่ไปด้วยนะคะ วันนี้รู้แล้วนะว่าขึ้นช่ายช่วยได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณกินขึ้นช่ายแบบเยอะๆอย่างนั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเสริมฤทธิ์กับยาแล้วทำให้ความดันของคุณลดต่ำเกินไปนะ ทานแต่พอดีค่ะ ให้มันช่วยกัน พอประมาณสำหรับคนที่กินยาแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่ได้กินยาความดันนะคะ ก็สามารถทานขึ้นช่ายแบบตามใจชอบได้เลย อาจจะเอามาปั่นทานก็ได้ หรือเซเลอรี่ก็ได้ ต่อไปค่ะ3ผักที่มันมีใบหยิกๆหย่อยๆ เช่นอะไรมั่ง ดอกกระหล่ำบรอกโคลีผักเคล เขาเรียกว่าคะน้าใบหยักใบหยิกตัวนี้แหละที่จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างกลูตาไทโอนได้ด้วย คนที่เป็นเบาหวานมักจะแบบตรวจเจอนะคะว่ามีระดับของกลูตาไทโอนเนี่ยลดต่ำลง ดังนั้นนะคะเมื่อทานผักในกลุ่มไอ้ที่มันหัวหยิกๆนะคะใบหยิกๆเนี่ยมันก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานได้ ผักตัวที่4คือบีทรูทมันมีสารที่จะช่วยลดความดันโลหิตได้ ต่อไปค่ะผักตัวที่ 5 หัวหอมค่ะ จะเป็นหอมแดงหอมใหญ่ก็ได้ เพราะว่ามันมีโคทิซิน โคทิซินก็เป็นสารพฤกษาเคมีตัวหนึ่งนะคะ ช่วยลดความดันได้ดีค่ะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย ดังนั้นกินหัวหอมใหญ่ดีไหมคะ ดีนะคะ จะเอาไปทำเมนูอะไรได้มั่ง ใส่ในข้าวผัดก็ได้ ใส่ในพวกผัดพริกหยวกก็ได้เนาะ เอามาต้มซุปก็ได้อย่างผู้ป่วยโรคไตเนอะ วิธีต้มน้ำซุปของผู้ป่วยโรคไต ก็ต้มใส่หัวหอมใหญ่ได้ ต้มน้ำทิ้งไว้แต่ห้ามปรุงรสนะคะ ก็จะเป็นน้ำสต๊อกที่ใช้ ทำอาหารได้โรยพริกไทยเข้าไปหน่อย ต้มกระเทียมหัวหอมใหญ่ไว้เป็นน้ำสต๊อกใช้ปรุงอาหารได้ก็ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยโรคไต ต่อไปผักตัวที่ 6 คือหน่อไม้ฝรั่งค่ะทุกคน หน่อไม้ฝรั่งนะคะ จะช่วยลดน้ำตาลได้ มีใยอาหารสูงนะคะ แล้วก็เสริมสร้างกลูตาไทโอนได้ด้วยนะคะทุกคน ตัวที่ 7 พริกและกระเทียมค่ะทุกคน กระเทียมนะคะ มีสารอะเลซินค่ะ ช่วยต้านความดันต้านเบาหวานได้นะคะ และพริกค่ะมีแคปไซซิน สามารถช่วยลดภาวะเบาหวานได้ กระเทียมก็ไม่ต้องกินอะไรเยอะแยะนะคะ วันหนึ่งกินสัก4กลีบ กลีบใหญ่เนาะ กลีบเล็กก็6กลีบนะคะ ส่วนพริกค่ะ พริกขี้หนูก็วันละ 3-4 เม็ด ต่อไปผักตัวที่ 8 นะคะ คือมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเนี่ยมันมีไลโคปีนนะคะ ช่วยลดความดันโลหิตได้ ต่อไปค่ะ พืช อันนี้เป็นพืชแล้วนะคะ ตัวที่ 9 นะคะ ก็คือถั่วเปลือกแข็ง <laughs> พี่บุญมีบอกทานไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ถั่วเปลือกแข็งโรคไตก็ห้ามทานนะคะ ถั่วเปลือกแข็งค่ะ อันนี้ผู้ป่วยความดันเบาหวานที่ยังไม่ได้เป็นไตนะทุกคน วันละ1กำมือก็จะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของโรคหัวใจ ช่วยควบคุมความดันช่วยควบคุมเบาหวานได้ ต่อไปค่ะตัวที่ 10 ค่ะ คือใบกระเพราค่ะ ใบกระเพราทานเยอะๆโรคไตทานไม่ได้นะคะ แต่ถ้าโรคไตค่ะใช้โรยไปในอาหารสักเล็กน้อยให้ได้กลิ่นนะคะ อันนี้ทานได้นะคะผักตัวที่ 11 ค่ะ คือผักคะน้าค่ะ ผักคะน้านะคะใยอาหารสูงโพแทสเซียมสูง ลดความดันได้ค่ะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างกลูตาไทโอนด้วย วันนี้นะผักที่เอามานี้นะคะ เสริมสร้างกลูตาไทโอนหลายตัวเลยนะ กลูตาไทโอนนะคะมันไม่ได้ช่วยให้เราขาวเพียงอย่างเดียวค่ะ เรามาดูกันว่าประโยชน์ของกลูตาไทโอนนะมีอะไรบ้าง ข้อ 1 เลยนะกลูตาไทโอนนะคะช่วยปกป้องตับนะคะจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นะ อันที่2กลูตาไทโอนเนี่ยเขาจะช่วยตับนะในการกำจัดสารพิษนะคะ เช่นสารนิโคตินจากบุหรี่นะคะ พวกสารเคมีในยาแบบนี้นะ 3 ค่ะกลูตาไทโอนช่วยซ่อมแซม DNA นะ ช่วยต่อต้านการแก่ของเซลล์ ประโยชน์ข้อที่ 4 กลูตาไทโอนเนี่ยช่วยผู้ป่วยเบาหวานในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ยังช่วยลดอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็ช่วยระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ ช่วยปกป้องดวงตานะคะ จากภาวะต้อกระจกได้ด้วย ช่วยยับยั้งการสร้างสีที่ผิวหนัง อันนี้หลายๆคนชอบเลยเนาะ เพราะว่าอยากขาวนะคะ แต่อีกครั้งหนึ่งค่ะ กินกลูตาไทโอนแบบกินเนี่ยมันอาจจะไม่ทำให้ทุกคนขาวขนาดนั้นนะคะ ต้องไปฉีดนะคะถึงจะช่วยได้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ